เพราะ สามร้อยหกสิบห้า วัน ภัยต่างๆ เกิดขึ้นได้กับชีวิตเราตลอดเวลา ไม่ว่าวันที่ดี หรือวันที่ไม่ดี ทุกนาที ทุกชั่วโมง และทุกวันของการใช้ชีวิต เราต่างต้องแบกรับความเสี่ยงภัยที่อาจเกิดขึ้นต่อชีวิตและทรัพย์สิน ทำให้การประกันภัยเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตเราเสมอ ทั้งวันที่ชีวิตใหม่เริ่มต้น วันที่ประสบความสำเร็จ วันที่ต้องออกเดินทาง วันที่เราเจ็บป่วย วันที่ไม่คาดฝัน หรือวันที่เราต่างสูญเสีย คปภ.หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย ทำหน้าที่กำกับและส่งเสริมธุรกิจประกันภัย รวมทั้งคุ้มครอง ดูแลประชาชนให้ได้รับความเป็นธรรมจากระบบประกันภัย เพื่อเสริมสร้างเศรษฐกิจสังคมให้มีความมั่นคง เข้มแข็ง และสร้างมาตรฐานคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนคปภ.มุ่งมั่นพัฒนาธุรกิจประกันภัยให้เติบโตอย่างเข้มแข็งและมีศักยภาพ คปภ.มีเครือข่ายสำนักงานคปภ.ภาค จังหวัด เขต ที่ให้บริการด้านการประกันภัยแบบครบวงจร ครอบคลุมทั่วประเทศ ทำหน้าที่ให้คำปรึกษาแนะนำปัญหาเกี่ยวกับการประกันภัย พิจารณาปัญหาและไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตามสัญญาประกันภัย โดยเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ รวมถึงบริการสายด่วนคปภ.หนึ่งหนึ่งแปดหก ที่คอยช่วยให้งานบริการรวดเร็วและเข้าถึงประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประชากรมากกว่า หกสิบห้า ล้านคน ต่างดำเนินชีวิตไปตามเส้นทาง แต่ทุกๆนาที ทุกๆชั่วโมง ของทุกๆวัน เราพร้อมดูแล และอยู่เคียงข้างพวกเขาเสมอคปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัย คุ้มครองคุณ